จ๊ะเอ๋ฮ่าพบกับคนหล่อคนเดิมหน้าตาดีอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ <laughs> คนหล่อหน้าแก่อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้พาทุกคนนะครับไปสำรวจวัดปากน้ำภาษีจำเริญ <laughs> ภาษีเจริญ ไป อัปเดตนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญเออ <laughs> ไม่สวยเลยคุณผู้ชมตอนนี้นะในเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบห้านะครับอ่ะหันไปว้าบ <laughs> เออแต่เหมือนเขาฐานฐานเขาเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมฐานเขาเป็นดอกบัวเห็นไหมครับมันจะเป็นสีขาวๆอ่ะหรือเขาจะเปลี่ยนเป็นองค์สีขาว ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่นี่ด้านหลังลมแรงมากคุณผู้ชมอุ้ยหมวกแทบปลิว <laughs> แน่นอนละครับยุคนี้พศนี้หลายๆคนก็คงจะเคยเที่ยววัดปากน้ำภาษีเจริญกันมาบ้างแล้วนะครับวันนี้ PK travel for you นะครับจะพาทุกคนเนี่ยมาอัปเดตบรรยากาศในปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ดีกว่านะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่ามีจุดอะไรที่เพิ่มเติมมาไหมวันนี้ลองมาเที่ยวกับผมนะครับกับที่นี่วัดปากน้ำภาษีเจริญ อัปเดตวัดปากน้ำนะครับภาษีเจริญกันนะครับในเหในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับไม่รู้ว่าวัดปากน้ำมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับไปอัปเดตนะคลิปนี้ก็จะเป็นอัปเดตกันครับ ก็ผมก็ได้ลง จากรถไฟฟ้านะครับสถานีบางไผ่ ลงมาปั๊บใช่ไหมก็เข้าซอย เพชรเกษมสิบเก้านะครับ ตรงข้ามกับวัดทองสารางามอ่ะมันจะเป็นเพชรเกษมสิบเก้าแล้วก็เดินเข้ามาในซอยเรื่อยๆเลยนะครับใครเดินไม่ไหวตรงหน้าปากทางมันจะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับก็สามารถ เข้ามาได้เลยนะครับจ้างพี่วินมาก็ได้แล้วถ้าใครขี้เกียจเดินนะระยะทางนะครับก็จะประมาณ ครึ่งกิโลด้วยกัน ครับเนี่ยเดินอย่างเงี้ยนะครับครึ่งกิโลด้วยกันนะครับเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นซอยอย่างนี้ ซอยดีมากครับไม่แคบ หรืออีกในหนึ่งก็จะเป็นซอย วัดนวลนรดิศนะครับนี่นี่คือป้าย นี่คือป้ายวัดนวล ก็เดินไปเรื่อยๆครับค่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่กี่บาทครับสิบกว่าบาทนะหรือว่าสิบบาทก็ไม่แน่ใจ <laughs> ผมก็ผมก็ไม่เคยนั่งนะ ผมชอบเดินมากกว่า จะได้เห็นอะไรด้วยนะ ถึงแล้วครับอันนี้คือสะพานที่จะข้ามไปวัดนะครับวัดก็อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เองถึงแล้วครับข้ามข้ามสะพานแดงๆตรงนี้ไปก็ถึงแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศ กันนิดหนึ่งนะ เออตรงนี้ก็เป็นเรือ เป็นประตูน้ำ ประตูระบายน้ำนะไม่มี สำนัก การระบายน้ำนะครับลอกท่อ นี่คือบรรยากาศนะครับ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ตรงนี้ก็จะมีของขายด้วยนะครับแต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดาเขาก็จะปิดกันนะ เขาก็จะปิดกันครับ นี่สะพานสีแดงแบบนี้ครับถึงแล้ว เดินขึ้นไปก็ถึงแล้วโอ้ยมีของขายตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม นี่มีโต๊ะนั่งนะ เออ เป็นคาเฟ่นะครับ coffee กาแฟ ทานกาแฟตรงนี้ครับเนี่ยมันเดินมาไม่ไกลครับถ้าเดินได้ก็เดินกันนะ จะได้ชมวิวแล้วก็ชมวิถี ชาวบ้านไปด้วยนะครับว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงสำหรับชุมชนแห่งนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ก็จะมีบริการใส่ชุดไทยด้วยนะครับใส่ชุดไทยนั่งเรือถ่ายรูปอืมดูสิน่ารักมากเลย เออนี่เบอร์โทรครับ นี่ข้ามสะพานแดงมานะครับก็จะเจอ ตรงนี้ครับเออดีอะทุกคนในปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเช่าชุดไทยแล้วก็ล่องเรือริมแม่น้ำริมคลองภาษีเจริญนะครับ แล้วก็มันจะแบบ background ติดกับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับคุณผู้ชม เออเข้าท่านะเข้าท่านะใครสนใจก็ลองดูครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะใส่ชุดไทยล่องเรือ อืม นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ฮะถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วครับ อืม นี่ ทางเข้าเขาก็ยังเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับนี่ทางเข้าเขายังเป็นแบบนี้เลย เหมือนเดิมครับมีหลังคงหลังคานะ ก็เดินร้อนๆมาครับแต่ตอนนี้ก็ มีหลังคาก็ช่วย ช่วยให้คลายร้อนขึ้นมาหน่อยนึงครับก็ระวังหน่อยนะครับว่าจะมีรถมา เรื่อยๆอ๋อเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้นะครับเขาก็มาจอดตรงนี้นะ เนี่ยเขาจอดกันเต็มเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์ใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์มาอยากแว้นมาก็ตามสบายเลย อ๋อและตรงนี้ก็มีหลังคาคุณผู้ชมเมื่อก่อนไม่มีหลังคานะ ตอนที่ผมมาครั้งสุดท้ายนี่ก็เป็นปีแล้วนะครับไม่มีหลังคาครับสองพันยี่สิบห้านี่มีหลังคาด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ เช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับแล้วก็จะมีเชิญเที่ยวชมร้านค้าวัดปากน้ำนะครับอยู่ในซอยนี้นะเดี๋ยวเราแวะเข้าไปครับแต่ก่อนอื่น ไปดูที่อื่นก่อน ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำครับ กว้างใหญ่เลย อ่ะ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับโล่งๆบรรยากาศดีครับหลบแดดได้นะครับ ร่มรื่นมากนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม เขา ทำใหม่เหรอ อ๋อ จากที่เคยเป็นสีทองอลามนะครับวันนี้เขาก็บูรณะซ่อมแซมอยู่นะไม่รู้ว่าซ่อมแซมอะไรนะครับหรือว่าต่อเติมเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับใน เดือนพฤษภาคมเดือนพฤษภานะครับ สองพันยี่สิบห้า เขาซ่อมบำรุงแบบนี้อยู่นะครับถ้าใครมาก็อด ถ้าใครมาช่วงนี้นะช่วงนี้ อด ถ่ายรูปสวยๆเลยครับ <laughs> ต้องรอให้เสร็จนะไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ ผมคิดว่าน่าจะปรับปรุงนะครับให้มันสวยขึ้นหรืออย่างไร ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วลืม แต่ว่าขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอ๋อนี่นี่นี่มีชื่ออยู่ผมลืมแล้ว บางทีก็ลืม นี่ชื่อของเขานะครับ พระมหาเจดีย์ให้ถอดรองเท้านะครับ พอถอดให้ถอดรองเท้า แล้วก็ให้ระวังรองเท้าหาย มันถอดแล้วมันจะระวังได้ยังไงกัน ก็เราไม่ได้อยู่เราอยู่ข้างบนน่ะ เป็นแบบนี้ครับ ลองขึ้นไปข้างบนดู ก็จะเป็นเหมือน พิพิธภัณฑ์นะครับก็จะแสดง พระพุทธรูปหลายปางหลายองค์ครับ มีทั้งแบบแกะสลักหินอ่อน อะไรประมาณนี้ครับนี่ แกะเป็นไม้ก็มีครับ นี่ลวดลายหิน ว้าวสวยมากครับเหมือนแบบ พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปครับ พิพิธพิพิธภัณฑ์พุทธรูป รวมของขลัง ชั้นที่สองก็จะเป็นแบบนี้ อืม ผมมาที่นี่สองครั้งนะครับแต่ว่าไม่เคยขึ้นมาตรงจุดจุดนี้เลยนะครับข้างอันนี้น่าจะน่าจะบนสุดแล้วนะ ก็จะมีแบบนี้ เป็นเหมือนเจดีย์พระแก้วอ่ะ เออสวยมาก โอ้โหสวยมากๆคุณผู้ชม นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมขึ้นมานะครับ ดู ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าโคตรสวยข้างในนี่นะครับข้างในนี้สวยมากเลยเดี๋ยวเราก็มาดูวิวอุ้ยร้อนเท้ามาดูดูด้านบนกันหน่อยครับนี่ นี่ครับ ก็คือตอนนี้เขาทำบูรณะใหม่นะผมไม่รู้ว่า เขา ซ่อมอะไรนะครับแล้วฐานเขาเป็นดอกบัวเห็นไหมครับมันจะเป็นสีขาวๆอ่ะหรือเขาจะเปลี่ยนเป็นองค์สีขาว จากสีทอง จะเนรมิตให้เป็นสีขาวงั้นหรือ หรือเปล่านะอันนี้ไม่อันนี้อันนี้ต้องรอรออัปเดตอีกทีนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะ แวะมาอีกทีก็แล้วกันตอนที่เสร็จนะครับตอนที่เสร็จนะตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับในเดือนพฤษภานะ ในเดือนพฤษภาสองพันยี่สิบห้านะครับยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับเออคือมาแล้วพลาดได้ยังไงทั้งสองครั้งนะผมมาสองครั้งแล้วนะแต่ว่าพลาดไม่ไม่ได้มาก็อาจจะตอนนั้นมันคนมันเยอะคุณผู้ชมคนมันเยอะมากแล้วผมก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะอะไรอะเสียเวลาต่อคิวเบียดเสียดกับผู้คนอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยไม่ได้เข้าไป ก็วันนี้โอกาสดีครับเพราะว่าคนมันน้อยที่คนน้อยก็เพราะว่าน่าจะซ่อมบำรุงแบบนี้แหละครับ ก็ ทำให้แบบไอ้นี่ แล้วก็จะเป็นวัดอันนี้ วัดขุนจันทร์นะครับ ราหูด้วยนะครับราหูอมจันทร์ที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยสำหรับตรงนี้นะครับบรรยากาศโคตรดีครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันด้วยนะครับว่า วัดขุนจันทร์เป็นยังไงนะเพราะว่าทางเชื่อมมันจะเชื่อมกับ ทางตลาดนะครับ มันจะมีสะพานอยู่นะครับเป็นทางเชื่อมกัน และนี่ก็คือวิวข้างบนของวัดปากน้ำนะครับคุณผู้ชม วิวของเขาก็จะประมาณนี้เลยนี่ แบบนี้ครับด้านซ้ายด้านซ้ายจะสร้าง นี่อยู่ด้านขวาก็วัดขุนจันทร์ วิวก็จะประมาณนี้เลยไม่กล้าไปฝั่งนู้นเพราะแดดมันร้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปด้านหน้าขององค์พระกันดีกว่านะครับมาดูด้านหน้ากันว่ามีความเปลี่ยนแปลงไหมนะเดี๋ยวสุดจุดสุดท้ายก็จะ ไป วัดขุนจันทร์นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า มีเรือมาด้วยนะครับนี่ เรือเรืออะไรวะ ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ อ๋อไม่ใช่ให้เป็นเรือ อ๋อ อ๋อคุณผู้ชมเขาแบบว่าจำลองขึ้นมาให้คนขึ้นไปนั่งนะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพระ ธรรมกายครับนี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย อืมนี่ครับ คือก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะครับเวลาถ่ายแต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับมันซ่อมแซมอยู่ นะครับ แล้วก็มีพ็อปมีร่มให้ด้วยนะ แล้วก็ถ่ายเสร็จก็จะมี tip box จำลองครับจำลอง <laughs> เออ ตอนแรกคิดว่าขาย น้ำตก น้ำตกหมูอ๋อไม่ใช่ครับ เป็นพ็อปให้คนขึ้นไปได้ อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับให้มาหลัง ให้มาหลังจากนี้นะครับ สักปลายปลายปีนะก็ค่อยมานะคุณผู้ชมมาตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะครับ นี่ไอตรงไอติมนะ แล้วก็ตรงนี้ยังสวยเหมือนเดิมครับวัดปากน้ำสีแดงเชียว ไอ้เฮ้ยตรงนั้นเป็นทีวีคุณผู้ชม โอ้ย เมื่อก่อนไม่มีนะปีที่แล้วยังไม่มีครับนี่ตอนนี้เป็นทีวียักษ์ เป็นแบบ เขาจำลองขึ้นมานะครับว่ามุมแต่ละมุมขององค์พระ อ่าประมาณไหนนะครับแล้วก็ตรงไหนสวยเออมีพ่นควันเป็นละอองน้ำออกมาครับแล้วก็ บริเวณของเขานะครับ <coughs> นี่ประมาณนี้เลยครับปัจจุบันนะ สองพันยี่สิบห้าครับ ลองมาดูมุมนี้กันนิดนึงฮะ เป็นยังไง ตอนนี้ก็เดินลำบากนะครับระวังของร่วงนะครับเพราะว่าเขาทำ ก่อสร้างอยู่ อ๋อตอนนี้ก็มีทำบุญให้อาหารปลานะครับสิบบาทแล้วก็ ไอศครีมนะครับยี่สิบสามสิบ อ้าว เมื่อก่อนตรงนี้มันเดินได้ครับคุณผู้ชมตอนนี้เดินไม่ได้แล้วอ่ะ ตันนะต้องขึ้นไปข้างบนนะต้องอ้อมนะครับอ้อมไปฝั่งกันนู้น
อ่าดู โบแล้ว โบเมื่อไหร่ ตั้งตั้งตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อมีน้ำตกด้วยคุณผู้ชม <laughs> มีน้ำตกมีน้ำตก ตรงนี้เป็นน้ำตกครับ <coughs> อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นจุดโอ้มีจุดถ่ายรูปด้วยครับ พูด จุดถ่ายรูปด้านบนนะครับ นี่ ขึ้นไปด้านบนครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วย อ๋อสวัสดีปะครับเจอกันอีกแล้ว โอ้ว้าว อันนี้ก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับ
จะพูดฉันได้
ตรงนี้ก็จะเป็น กาแฟนะครับ อเมริกาโน่ แดงโซดาชานม นมสดนมคาราเมลแล้วก็สามารถขึ้นไปรับชมวิวด้านบนได้
ก็ที่โอทุบเราเราก็จะทำจากเดี๋ยวเราพัง
โอเคใครหิวกาแฟก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนี่ เห็นแค่เศียรพระนะตอนนี้นะ ซอยที่เชื่อมโยงไปวัดขุนจันทร์นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะอัปเกรดสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคุณผู้ชมมีของขายเยอะแยะเลยครับ มุมที่ผมมานะฮะมุมมุมมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมใหม่ที่มีของขายเพียบเลยนะครับมีของอะไรมาอ่าตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขนมขนมน้ำก็มีอ่ะเออ แล้วนี่ก็คือทางไป วัด ขุนจันทร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินไปครับคุณผู้ชมนะเดินไปเรื่อยๆครับ ไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่า อ่ะเดินมาคุณผู้ชมเดินตามมา เออ ตามมาคุณผู้ชม สะพานก็ยังเหมือนเดิมนะครับองค์พระก็ยังเหมือนเดิม อ่าไม่เหมือนเดิมสิ <laughs> รู้สึกเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับมีพระพุทธรูปมาด้วยครับ เดินบิณฑบาตนะเมื่อก่อนจะเป็นอะไรไม่แน่ใจครับ ไม่รู้ว่าผมถ่าย ภาพเก็บเอาไว้หรือเปล่านะถ้ามีผมก็จะขึ้นให้ครับ เออ นี่ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ ตรงพระนอนตรงนี้รอดได้นะครับคุณผู้ชมมีทางรอดอยู่นะนี่ เออผมไม่อยากรู้เออ เริ่มหน้ามืดเริ่มหิวข้าวอ่ะ นี่ครับราหูอมจันทร์ อืมยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมสวยนะ แต่วัดปากน้ำกว้างกว่า นี่ นี่ อืม ว้าว สุดยอด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> กลับบ้านก่อนครับโหเมื่อกี้ หิวข้าวหน้ามืดเลย <laughs> ดีนะแถวๆนี้มีข้าวทำสั่งขาย บ๊ายบายครับ